สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสามกับคุณครูเจนค่ะ ค่ะสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยของเล่นของใช้นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนการเรียนแบบจินตคณิตค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ การทบทวนการนับเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ แบบจินตคณิต ค่ะ เด็กๆนั่งขัดสมาธินะคะ จินตคณิตพร้อม พร้อม เซตศูนย์ หนึ่ง สอง ค่ะนับนับเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆนับช้าๆนะคะ เซตศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆคะ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเราไปนับพร้อมกับพี่ลิงกันนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สอง สาม
สาม
สาม สี่
สี่
สี่ ห้า
ห้า
ห้า หก
หก
หก เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
แปด เก้า
เก้า
เก้า สิบ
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 เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะมีเด็กๆหลายๆคนนะคะ ที่ส่งการบ้านคุณครู ทำมือแล้วก็นับได้ถูกต้องตามแบบจินตคณิตเลยนะคะ คุณครูขอชื่นชมนะคะ แต่มีบางคนที่ยังทำมือยังไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกแล้วเราก็จะทำได้นั่นเองค่ะ ค่ะ การบ้านของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอการนับเลขแบบจินตคณิตที่ถูกต้องนะคะ นับมือทำมือให้ถูกต้องนะคะ แล้วส่งมาทางกลุ่มไลน์ของเรานะคะ คุณครูจะรอตรวจอยู่ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ เป็นเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับให้ดีนับอีกที หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับให้ดีนับอีกที เอาล่ะทุกคนมานับหนึ่งถึงสิบกัน หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า สิบ สิบ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับให้ดีนับอีกที หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้ ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งเป็นและเก้าสิบมีทั้งเป็นและเก้าสิบจำให้ดีนับอีก
อ่า ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูก็ต้องจากเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆคะอย่าลืมส่งบ้านของคุณครูนะคะ ทำมือให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย